ภารกิจพิเศษ PUBG New State Survival Pass Vol 6 สัปดาห์ที่ 2 สนับสนุนโดย PowerPay เพจเติมเงินเกม PUBG New State ราคาถูก เติมเลยครับที่ PowerPay ภารกิจแรกภารกิจควันหลง ปักหมุดไปเลยที่ e n c o v i l l e ภารกิจนี้คือการตามหา Native Only Poster จำนวน 5 แผ่นจากรอบๆเมือง e n c o v i l l e โปสเตอร์จะติดอยู่ตามฝาผนังเหมือนภารกิจอื่นๆที่เราเคยทำมาเลยนะครับ อย่างจุดที่ผมเจอก็จะเป็นทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองนะครับ ภารกิจนี้เก็บให้ครบ 5 แผ่นโปสเตอร์ก็เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจครับ มาภารกิจที่ชื่อว่าการไม่เลือกปฏิบัติ ภารกิจนี้คือการตามหาซันเดียวจากรอบๆพื้นที่เวอร์มอนต์ของทรอย ให้เพื่อนๆมาที่อาคารหลังใหญ่ในเมืองเวอร์มอนต์ครับ เดินขึ้นบันไดมาตรงชั้น 2 ครับ เดินผ่านเปียโนทางซ้ายมือมาห้องใหญ่ห้องนี้ ของที่เราตามหาจะวางอยู่ตรงโต๊ะซ้ายมือตรงนี้ครับ และเหมือนทุกภารกิจถ้าเป็นการเก็บของชิ้นเดียว ของชิ้นนั้นจะ respawn หรือว่าสุ่มเกิดมาใหม่ ถ้าเรามากับเพื่อนสามารถมาบอกเพื่อนให้มาทำภารกิจนี้ได้ครับ สำหรับภารกิจสุดท้ายภารกิจที่ชื่อว่า Magna Veneri อ่านผิดขออภัยนะครับ ภารกิจนี้คือการได้รับ Hunter's Golden Mask จำนวน 5 อัน จากพื้นที่แถวแถวสวาตันครับ ซึ่งบ้านที่ผมเจอ Mask หรือว่า Golden Mask ก็คืออาคารหลังนี้ครับ เดินขึ้นไปตรงดาดฟ้าชั้น 3 เดินขึ้นไปก็จะเจอกับ Golden Mask จำนวนประมาณ 4-5 ชิ้น อย่างที่ผมมาเจอแค่ 4 ชิ้น ขาดอีกชิ้นหนึ่ง เราจะต้องไปเก็บที่ Encorville ครับ ไปต่อกันเลยที่ Encorville ครับ ในเมือง Encorville นั้นจุดที่มีโอกาสเจอกับ Golden Mask คือดาดฟ้าของคาเฟ่หลังนี้ครับ เดินขึ้นไปตรงดาดฟ้าครับ เดินขึ้นมาเพื่อนๆก็จะเจอกับ Mask เป็นอันเรียบร้อยกับภารกิจสัปดาห์ที่ 2 ของ Survival Pass Vol 6 นะครับ ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดหัวใจให้ Enjoy ด้วย เจอกันใหม่กับภารกิจครั้งต่อไปครับ